นำเครื่องสักการะอันประกอบด้วยธูปเทียนแพมาถวายแด่พระคุณเจ้าเนื่องในเทศกาลเข้าพรรษา ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอให้พระคุณเจ้ารับเครื่องสักการะนี้ไว้ด้วยเทอญ
อ่า อ่า เจริญสุขเจริญสุข เนื่องในโอกาสอันเป็นมงคล เข้าพรรษาเทศกาลเข้าพรรษาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่เจริญพร คณะท่าน แทนนายกรัฐมนตรีพร้อมด้วยคณะหญิง ได้นำเครื่องสักการะมาถวายในเทศกาลเข้าพรรษา อานุภาพแห่งความศักดิ์สิทธิ์ของสามีจิกรรม ที่เจริญพรได้นำเครื่อง สักการะมาถวายในเทศกาลเข้าพรรษานี้ ท่าน รองนายกรัฐมนตรี รักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรี ขอทุกๆท่านทุกๆคนจงเป็นผู้ปราศจากความทุกข์โศกโรคภัย ไร้อุปัตวันตรายต่างๆ เจริญด้วยลาภยศสุขสรรเสริญเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณคุณสารสมบัติมีชีวิตสุขสงบร่มเย็นอยู่ในร่มเงาแห่งพระพุทธศาสนา ถึงความเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไป เจริญพร อาวาริวาหาปูราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะหิคิปะเมวะสมิจโต สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโท ปัณณะระโสยถามาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีคายุโกภวะ อายุวันโนสุขัง พะลัง
แต่ว่ามันโดน ก็ขึ้น นำเครื่องสักการะอันประกอบด้วยธูปเทียนแพพุ่มดอกไม้ผ้าไตรและเครื่องไทยธรรมมาถวายแด่พระคุณเจ้าเนื่องในเทศกาลเข้าพรรษาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอให้พระคุณเจ้ารับเครื่องสักการะนี้ไว้ด้วยเทอญ
เป็นแบบยืนเลย ยืนเขาที่นี่หรอ จงช่วยดลบันดาลให้ท่าน ภูมิธรรมพร้อมทั้งครอบครัว พร้อมทั้งคณะรัฐบาล ให้ร่มเย็นเป็นสุขมาสู่ประชาชน และขอให้ท่านเจริญรุ่งเรืองไปตลอดกาลโชคดีตลอดกาลเทอญ
เป็นแต่หน้าปกไม่ชัวร์
จับด้วยกันโยมโยมจับด้วยกันนะ จับด้วยกันอธิษฐานขอบารมีหลวงพ่อเนาะบารมีภาพร่างกายแข็งแรง จิตใจแจ่มใส นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต พุทธานังโลกัญญาณัง นันตังหะกโร อาตถาสีการณิโกธรรมตาสีตโตโนโกสีทัตโตอัสสโมสเตอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมา ขออธิษฐานขอบุญกุศลที่เราตั้งใจมาบูชา ขอ บุญกุศลของพวกเราตลอดไป ว่าอยู่เนาะยังอยู่ยังอยู่ สาธุสาธุ วัดเดียวกับจตุรงค์ฉายแสงอ่ะ